ไปนะเย้เด็แท่งวันเยอะอีกนั่งหล่อเงี้ยเนี่ยเน้นเตอร์น้ำนลมดูเรื่องอะไรเนี่ยเน้นเตอร์เหรอเปี้ยวอยู่เปี้ยวอันนี้ยังไงกันในปลาในเลยอเอาเปล่งไปเอเปล่งลงนะไปดีลุยดีลุยดีมันชอบอยู่เข้าบ้านเลยเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยดัวเรียนดัวแม่งเดียวดูวให้ก็ออกอ่

đã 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 dễ không dễ. I can't hại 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 哎。<Bye. S 2> ได้ภาพเลยเลย